ถึงเวลาฮาร์โมนีช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮาร์โมนีสะอาดมั่นใจไร้แบคทีเรีย
แหม่ม เราเลิกกันเถอะ เราไม่เหมาะกันสักนิด
ไม่เหมาะกันตรงไหน
อย่าให้พี่พูดเลย เวลาที่อยู่กับแหม่มอะ พี่อึดอัด
แล้วทำไมไม่บอกแหม่มแต่แรกว่าอึดอัด
ก็เมื่อก่อนแหม่ม คือ แหม่มเข้าใจไหม ว่าแหม่มเปลี่ยนไป
ไฮโดรไลท์ สารสกัดจากผลส้มแขก
ใครมีลักซันซิลสไลด์ใกล้ชิดและบริสครบทั้งห้ายี่ห้อเราแจกให้สิบหมื่นทุกวัน
สิบหมื่นทุกวัน
รีบส่งชิ้นส่วนทั้งห้ายี่ห้อมาที่ตู้ปนเจ็ดศูนย์ปนตลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มระรื่นลุ้นสิบหมื่นทุกวัน แค่มีลักซันซิลสไลด์ใกล้ชิดและบริสรวมกันลุ้น
มีครบห้ายี่ห้อก็ส่งได้เลย
หมดเขตสามสิบพฤศจิกายนศุกร์นี้
เจอแล้วเจ้าไม้พี่เหนียวหนึบนุ่มหนับ เพิ่มใส่ยิ่งน่ากิน
ไมดี้มัชเมลโล่สอดไส้ครีมช็อกโกแลตและกลิ่นสตรอเบอรี่
สนุกกับโลกของคิสโก้บิสกิตมัชเมลโล่โรยเกล็ดช็อกโกแลตสตรอเบอรี่และเกล็ดน้ำตาลหลากสีตราคิสโก้แสนอร่อย คิสโก้อร่อยสนุกยุคไซเบอร์
ความมันสั่นสะเทือนแล้วทุกที่ Crush Gear Metal Tazo มี หกสิบ แบบให้สะสม ฟรีในทุกซองของ Cheetos Twisty และ ทรี ดี วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
เดี๋ยวปั๊บจัดการเองดับร้อนตอนบ่ายเนี่ยต้องโอวัลตินเย็นใหม่ที่ละลายได้ในน้ำเย็น โอวัลตินเย็นใหม่ ชื่นใจสดใสแข็งแรง รสโกโก้กลิ่นวานิลารสสตรอเบอรี่อร่อยร็อกโก้โอ้โหติดใจ นั่นไงเจ้าสัตว์ประหลาดต่างดาวอย่างนี้ต้องเติมพลัง
เติมพลังเตรียมพร้อมไว้ทุกวัน ด้วยผลิตภัณฑ์นม นมปรุงแต่งและนมเปรี้ยวพร้อมดื่ม ยู เอช ที Foremost Kitty
ความมันสั่นสะเทือนแล้วทุกที่ Crush Gear Metal Tazo
พลังหนึ่งดวง พลังห้าดวง
ฟรีในชีโตสทวิสตี้และ ทรี ดี วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก